One, two, three, come on!
กราบสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านด้วยกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะผมจะพาทุกคนเนี่ยมารีวิววิธีการติดตั้งเจ้าโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับในรถจักรยานยนต์ก็คือในรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปนะครับมันมีวิธีการทำอย่างไรและเราสามารถทำมันเองได้หรือเปล่าไปชมกันครับ มาครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมจะมีโคมไฟของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเอามารีวิวให้กับทุกๆคนได้ชมกันนะครับก็เบื้องต้นนะครับเราจะติดโปรเจคเตอร์เข้าไปในโคมของ โคมไฟรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปเลยโอเคก่อนอื่นเลยสำหรับของที่เราจะต้องมีนะครับในการสร้างผลงานชิ้นนี้นะครับก็คือที่ต้องมีเลยครับก็คือไดร้อนนะครับเป็นไดร้อนแบบนี้ผมใช้เป็นไดร้อนแบบนี้นะครับมันเป็นเครื่องเชื่อมนี่แหละนะครับมันจะจี้ได้ตรงจุดกว่าไดร้อนทั่วๆไปนะเพราะว่าหัวค่อนข้างจะเล็กมันเป่าลมร้อนได้เฉพาะจุดเลยนะครับมันจะทำให้ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยมันไม่ร้อนตามไปด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะพระเอกของเราเลยก็คือนี่ครับทุกคนสินค้าที่เราเพิ่งสั่งมาครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับก็ผมเห็นแล้วล่ะว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่ามันจะใส่กันได้หรือเปล่ายังไงนะครับเพราะว่าขนาดที่เราสั่งมาประมาณ2นิ้วครึ่งเดี๋ยวเรามาแกะชมสินค้าก่อนนะครับว่ามันจะติดตั้งกับโคมที่เรามีอยู่ได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขออนุญาตรีวิวพอแกะมาแล้วไม่ตรงรุ่นนะครับก็จะได้ส่งคืนได้นะครับนี่ก็เป็นวิดีโอหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับโอเคแกะเลยครับผมไปครับ ใช้เวลาสั่งประมาณ7วันนะครับข้ามประเทศมาเลยนะครับก็เลยเอามาลองรีวิวให้กับทุกๆคนนะเผื่อรถใครไฟไม่สว่างแล้วก็อยากจะแต่งด้วยนะครับมันก็สวยไปอีกแบบนะครับทุกคนแล้วเส้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะก็ต้องมารอชมพร้อมกันค่อนข้างจะห่อมาหนาครับทุกคนหลายชั้นจัดนะครับมันจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบรุ่นใหม่นะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเป็นวงแหวนกลมๆแบบนี้นะฮะแต่อันนี้เป็นรุ่นใหม่มันก็จะเป็นแบบวงแหวนแบบนี้ครับทุกคนทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเคมาชมนะครับสินค้า ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่า ดูทุกคน นี่ครับ ไม่ขี้เหร่นะแล้วดูเหมือนจะติดตั้งง่ายด้วยนะครับก็ในกล่องนะครับไม่มีอะไรให้เรานอกจากชุดโคมโปรเจคเตอร์นะครับ โอเค นี่ครับทุกคนสวยครับทุกคนเป็น LED นะครับไม่ใช่โปรเจคเตอร์ที่เป็นแบบหลอดซีนอนไม่ใช่นะครับเป็น LED นะครับก็ มันจะมาขนาดนี้นะครับมี2ชิ้นด้วยกันก็คือตัวชุดโคมกับตัวล็อกข้างหลังหลายๆคนนะฮะอาจจะสงสัยว่าเวลาติดตั้งมันติดตั้งยากหรือเปล่าเพราะว่าต้องผ่าโคมไหมอะไรเงี้ยมันไม่ต้องผ่านะครับวิธีการติดตั้งง่ายมากเลยก็คือใส่เข้าไปที่ช่องหลอดไฟนะครับเอาชุดแกนนี้ใส่ไปที่ช่องหลอดไฟแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วหลายๆคนก็ยังสงสัยกันอีกว่าเอาแล้วมันจะใส่ไปได้ยังไงเพราะว่ามันต้องใส่จากด้านในออกมาด้านนอกใช่ไหมนี่แหละครับปัญหามันคืออย่างนั้นนะครับเราจะต้องถอดเลนส์ครอบไฟหน้าออกก่อนนะครับความยากมันอยู่แค่ตรงนี้ครับถอดเลนส์ไฟหน้าออกได้ก็คือจบแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับโอเคว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะผมเคยซื้อสั่งหลอด LED ทางเพจนะครับก็คือทางแอปส้มนะเราสั่งมา2หลอดใช่ไหมแล้วพอมาถึงเราใส่ไปกับรถเนี่ย มันคนละสีครับ อีกอันสีฟ้าๆอีกอันสีเขียวมันก็เลยแบบประหลาดประหลาดหน่อยนะครับ วงแหวนนี่ที่ผมสั่งไปมีเลือกว่าเราจะเลือกวงแหวนสีอะไรนะครับ นี่วงแหวนสีขาว ข้างในสีแดง ตาสีแดงแสงสว่างได้เป็นสีขาวนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ โอเค เบื้องต้นก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะใช้ไดร์ร้อนในการช่วยเปิดโคมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเปิดโคมเราต้องคว่ำหน้าโคมลงใช่ไหมเราต้องหาที่นอนให้น้องมันหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเลนส์ไฟหน้าเลยเป็นรอยเอาเปล่าๆนะครับ มันจะไม่สวยครับทุกคนกันรอยไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ไดร์ร้อนที่ผมจะมาใช้นะเป็นเครื่องเชื่อมเลยอันนี้ต้องเป็นเครื่องเชื่อมแล้วก็มันก็สามารถที่จะปรับความร้อนได้นะครับ เนี่ย ส่วนไดร์ทั่วๆไปมันจะเป็นปากใหญ่ เวลาเป่าไปเนี่ยมันจะไม่ตรงจุดที่เราอยากให้มันโดนนะครับ อันนี้ก็จะตอบโจทย์หน่อยนะครับโอเค ผมจะเริ่มเป่านะ เริ่มเป่าทั่วๆครับผมทั่วๆโคม สิ่งที่เราต้องเป่านะครับ ก็คือบริเวณตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงขอบๆเลย เพราะว่าในโคมเนี่ยมันจะเป็นกาวนะครับ เป็นกาวอัดมานะฮะเขาไม่ได้อัดแบบกาวร้อนนะเขาอัดกาวมา ถ้ามันโดนความร้อนมันจะหลุดได้ มันถอดได้ครับผม โอเคแต่มันถอดยังไงก็ไปดูกันเลยครับผมไป3 2 1สตาร์ทเครื่องครับ ผมจะเริ่มเป่าจากทางด้านหลังนะครับ ผมจะไม่เป่าทางด้านหน้านะครับ เพราะว่าทางด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นเลนนะครับ เดี๋ยวมันโดนความร้อนแล้วมันจะทำให้เลนเราเนี่ยเบี้ยวได้ หรือว่าละลายได้นะครับ เริ่มเป่าทางด้านหลังนะครับ เป่านวดไปเรื่อยๆนะครับ เน้นๆย้ำมาที่ตัวขอบของโคมไฟเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพอตัวโคมมันร้อนเนี่ยตัวกาวมันก็จะละลายเองครับผม มันก็จะไม่มีความเหนียวนะครับ ถอดไม่ยากครับผม ถ้าเกิดมีเครื่องมือถอดง่ายมากเลย จะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ วิธีการถอดคล้ายๆกันนะครับผม โอเค ในขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีวิธีการที่นานหน่อยนะครับ เพราะว่ากว่ามันจะร้อนทั่วทั้งโคมนะครับ ผมจะขออนุญาตเพิ่มความเร็วให้กับวิดีโอหน่อย จะได้ไม่ยืดเยอะเกินไปครับไปเลย โอเค หลังจากที่มันเริ่มร้อนนะครับทุกคน มันร้อนทั่วนะ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าพลาสติกมันเริ่มจะเย็นตัวลงนะครับ แต่กาวเนี่ยยังนิ่มอยู่เหมือนเดิมครับ วิธีการถอดนะครับ เราต้องดูทิศทางการยกนะครับ เราจะต้องยกจากทางด้านล่างก่อนนะ เพราะว่า เหมือนเวลาเขาประกอบใส่อย่างนี้นะ ต้องดูทิศทางของตัวโคมนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละโคมนะครับ อันนี้ก็ผมจะถอดทางด้านล่างนะครับ ก็ให้งัดทางด้านนี้นะครับ ทางด้านที่เป็นกิ๊บ มันจะมีกิ๊บ1ตัว2ตัวนะครับ แล้วก็3 4 5 มีทั้งหมด5ตัวนะกิ๊บนะครับ เราจะเริ่มงัดจากกิ๊บก่อนนะครับ ใช้เป็นไขควงแบนนะครับผมนะพอเริ่มดึงปุ๊บยกปุ๊บมันจะเริ่มหลุดออกมาเรื่อยๆฮะเริ่มหลุดฮะ โอเค อันนี้คือกาวมันเริ่มให้ตัวได้แล้วนะ เห็นไหมครับ มันถอดง่ายครับทุกคน ยกปุ๊บ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าโคมนี้เป็นโคมแท้นะครับ ถ้าเป็นโคมแท้มันจะอัดกาวประเภทนี้มานะครับทุกคน ถ้าหากว่าเป็นโคมเทียมเนี่ยเขาจะเหมือนไม่ได้อัดกาวมานะครับ มันจะถอดง่ายกว่า ไม่ต้องใช้ไดร์ร้อนเป่านะครับ นี่ครับทุกคน นี่ฮะลักษณะกาวเขาจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่ฮะถอดง่ายครับทุกคน ถ้าเรามีเครื่องมือถอดง่ายมากเลย แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องมืองัดยังไงมันก็ไม่ออกครับ มันจะแน่นมาก นี่ครับทุกคน แค่นี้เราก็ได้นะครับ หลังจากถอดมาเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะวางฝาเนี่ยคว่ำได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปติดพื้นนะครับทุกคน ติดพื้นแล้วมันจะแกะออกลำบาก นี่กาวยังนิ่มเลยนะ เห็นไหมครับ ก็ยังร้อนอยู่นะครับยังอุ่นๆอยู่โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนี่อย่างนี้เลยอันดับต่อไปนะครับของการติดตั้งหลอดโปรเจคเตอร์เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันมีบางแสงอยู่ตรงนี้ครับเพื่อให้แสงสะท้อนกลับคือง่ายๆคือมันมีไว้สำหรับไม่ให้แสงมันไปแยงตาของรถคันที่สวนทางเรามานะครับวิธีการถอดก็ไม่ยากครับนี่ครับทุกคนทางด้านหลังโคมมันจะมีน็อตนะครับเป็นน็อตแบบนี้นะครับแล้วก็แกะเดี๋ยวผมแกะนะผมจะใช้เป็นไขควงแฉกนะครับผม โอเคตอนนี้ก็หลุดมาแล้วนะครับหนึ่งข้าง ก็สามารถยกออกจากทางด้านในได้เลยนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ2ชิ้นเลยนะครับทุกคน นี่ โอเคประเด็นสำคัญคือมันไม่ได้อยู่ตรงน็อตนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับทุกคนเราจะใช้เป็นนี่ครับทุกคนผมวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะถอดตัวที่เขาให้มามันเป็นแบบซิงค์ระบายความร้อนนะครับก็ถอดออกนะครับแล้วก็จับโคมที่ได้มาเนี่ยโปรเจคเตอร์เนี่ยใส่ไปที่โคมเดิมครับทุกคนมันจะใส่ในลักษณะนี้ครับยัดเข้าไปเลยนะครับทุกคนนี่ โหทุกคนแค่นี้ก็เฟี้ยวนะแล้วก็ใช้เป็นตัว นี่เลยคือเราไม่ต้องทำอะไรมากเราไม่ต้องแก้ไขโคมนะมันสามารถถอดประกอบได้ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองทดลองนะครับ ไฟหน้าไม่แจ่มไม่สว่างเลยนะเป็นหลอดฮาโลเจนอย่างรุ่นเก่าๆเนี้ยเราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับในลักษณะเป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์เนี่ยก็ได้เลยนะครับเห็นปะใส่ได้เลยแบบนี้ในลักษณะนี้เลยนะมันก็จะล็อกแน่นเลยนะฮะคือไม่ต้องผ่านะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยลูกแก้วลูกใหญ่ๆ3นิ้วเนี่ยมันจะต้องมาผ่าโคมเนี่ยต้องมาแก้ไขที่โคมแต่เดี๋ยวนี้เขาออกแบบมาสำหรับเพื่อมอไซค์โดยเฉพาะนะครับไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถถอดมาใส่ประกอบใช้งานได้เลยนะครับอีกขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสำคัญเนี่ยก็คือวิธีการไล่สายนะ สายไฟมันจะต่อยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนะครับแล้วหลายคนจะกลัวเรื่องสายไฟนะเพราะว่ามันมีค่อนข้างที่จะมีหลายเส้นนะครับก็เลยไม่กล้าสั่งไม่กล้าซื้อหรือไม่อย่างนั้นก็จะเข้าร้านไปเลยถ้าเข้าร้านนี่ก็ราคาก็หลายตังค์นะตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมสั่งมาเนี่ยตกอันละ250เท่านั้นเองนะครับอันละลูกละนะครับสำหรับรถใครที่เป็นโคมเดียวนะครับก็250เท่านั้นเองแต่ชุดนี้ผมสั่งมา2โคมรวมส่งก็ประมาณสัก600กว่าๆนะครับเพื่อดูมิติก่อนว่ามันจะหล่อแค่ไหนนะครับอีกอย่างต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ต้องกลัวหลอดตรงนี้นะฮะจะไม่พุ่งบางคนอาจจะคิดว่ามันจะพุ่งมาใส่หน้าคนอื่นหรือเปล่าแสงมันจะมี cut off หรือเปล่าเส้น cut off ไม่มีมั้งอะไรเงี้ยคือมีนะครับมีเส้น cut off นะครับคือลักษณะของแสงก็จะพุ่งไปเป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับโอเคตอนนี้ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะทุกคนเห็นไหมลักษณะนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาโคมเนี่ยประกอบไปครับทุกคนแล้วมาดูกันว่ามันจะหล่อแค่ไหนโอ้ทุกคนโคตรโหดอ่ะนะ โคตรโหดเลยนะแล้วก็ถ้าเรามาดูว่าแสงมันจะออกมาเป็นสีไหนแล้วก็ต้องเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตนะไปหาแบตเตอรี่มาก่อนมาเช็คไฟให้ทุกคนดูหลังจากที่เราเช็คได้แล้วเราก็พอใจกับรูปทรงแล้วเราก็ค่อยประกอบปิดเลนส์ไฟหน้าไปก็แค่นั้นเองครับทุกคนไปครับโอเคก็ตอนนี้ผมได้แบตเตอรี่มาแล้วครับเป็นแหล่งจ่ายพลังงานให้กับเจ้าหลอดโปรเจคเตอร์ของเรานะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะทำการต่อสายไฟเนี่ยผมจะแนะนำให้ชมกันก่อนว่านี่ก็คือฟังก์ชันของเขานะเขาจะสามารถรับไฟ DC นะครับเฉพาะ DC เท่านั้นนะครับ9โวลต์ถึง80โวลต์นะครับ ก็15วัตต์นะครับแล้วก็เป็นมีไซส์ cut off นะครับโอเคประมาณนี้นะครับคือในกล่องเนี่ยเขาไม่มีอะไรมาให้นะครับมีแต่กล่องเปล่าๆนะครับก็ใช้ skill เอาเองแล้วกันเนาะก็คือเดาไม่ยากนะครับอย่างเช่นสายสีดำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสาย ground นะครับ เนี่ยทุกคนแล้วก็ สีทั่วๆไปที่มีให้เห็นนะครับก็น่าจะนะครับคิดว่าเลยนะน่าจะตามสีของไฟเลยนะครับอย่างเช่นสีเหลืองก็จะเป็นแบบไฟตัดหมอกสีเหลืองสีขาวก็คงจะเป็นแบบแสงสว่างสีขาวสีแดงก็แสงสีแดงสีเขียวนี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวงแหวนหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูแต่เราจะไม่ต่อผิดขั้วนะครับถ้าต่อผิดขั้วเนี่ยเดี๋ยวพวกไดโอดข้างในอาจจะช็อตได้นะทุกคนโอเค ระวังนะครับอย่าต่อผิดขั้วนะครับเอาสีดำไว้ที่สายลบนะครับคือขั้วแบตสีนี้มันเป็นสีดำขั้วแบตแต่ว่าผมใช้สายสีแดงนะครับอย่าสับสนนะครับอย่าสับสนเด็ดขาดนะครับผมจะใช้ขั้วนี้ขั้วลบนะครับแตะที่สีดำนะครับ เพราะว่าปลั๊กหนีบผมหายไปนะครับสีดำผมหายไปผมก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาลองให้ทุกคนได้ชมกันเดี๋ยวจะสับสนนะครับโอเคคือเส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือสายบวกนะครับเราจะลองมาแตะที่สีเขียวดูก่อนนะครับเป็นเส้นแรกโอเคอันนี้เป็นเส้นวงแหวนนะครับสีวงแหวนมาพร้อมกับ ข้างในลูกแก้วนะครับสีแดงนะครับทุกคน เนี่ยลักษณะนี้นะครับโอ้สวยครับทุกคนสวย ไม่แทงตาด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะแล้วก็เส้นต่อไปนะครับเป็นสีแดงนะครับนี่ครับทุกคนเส้นสีแดงก็คือแสงสว่างที่มาจากหลอดโปรเจคเตอร์นะครับตัวกลางนะครับเป็นสีขาวขาวปกตินะครับส่วนเส้นสีขาวนะครับเส้นสีขาวทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมไปชัดๆนะส่วนเส้นสีขาวนะครับก็จะเป็นสีออกสี warm นะครับเป็นสี warm แล้วก็เส้นสีเหลืองนะครับก็เนี่ยเป็นสีเหลืองเนาะโอเคครับทุกคนติดทุกสีครบทุกสีเดี๋ยวมาลองฝั่งนี้บ้างนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการติดตั้งเราต้องเช็คก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบโคมนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าเราไม่ได้เช็คแล้วประกอบไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันใช้ไม่ได้ต้องมารื้อออกอีกนะครับสีขาวโอเคสี warm นะครับสีแดงโอเคใช้งานสีเหลืองสีเหลืองนะครับปกติตัดหมอกนะครับสีเขียว วงแหวนนะครับเป็นวงแหวนเฟี้ยวเลยอย่างเฟี้ยวนะครับก็ไม่แทงตาแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่องไปที่ฝาผนังให้ทุกคนได้ชมกันนะว่าลักษณะแสงมันไปทางไหนนะครับทิศทางของมันนะครับโอเคไปดูกันครับอ่ะโอเคตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการรีวิวนะครับไม่รู้ผมมารีวิวโคมไฟเขาหรือเปล่านะจริงๆผมตั้งใจทำแค่คลิปนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวกลัวว่าทุกคนจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับนี่นะครับผมจะแบ่งเป็น4สายนะครับอันนี้เป็นสายกลางเราไม่นับนะครับสายเขียวเนี่ยคือเป็นวงแหวนนะครับมันจะไม่สว่างแต่มันเป็นเหมือนไฟหรี่นะครับเปรียบเสมือนไฟหรี่ทั่วๆไปแล้วก็สีแดงเนี่ยเป็นสีขาวนะครับสีเหลืองแล้วก็สี warm นะครับเรามาดูสีเขียวกันเลยนะครับแต่ว่าไฟหรี่มันจะชัดขนาดไหนได้แค่นี้นะไฟหรี่นะครับอันนี้คือวงแหวนทั่วๆไปนะครับแล้วก็มาสีขาวนะครับเห็นไหมครับว่าแสงที่พุ่งไปมันมีเส้น cut off ให้นะครับเป็นครึ่งวงกลมนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปแยงตาคนอื่นเขานะครับโอเคสีเหลืองอันนี้โอ้โหชัดมากทุกคนตัดหมอกนะครับจำเป็นเลยครับหน้าฝนแล้วสุดท้ายก็สี warm นะครับทุกคนนี่สีเหมือนหลอดเดิมๆฮาโลเจนนะครับที่หลอดเดิมๆมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าทั่วๆไปที่เขาใช้กันนะครับโอเคทุกอย่างก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับก็หลังจากนี้ไปเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วแต่ทุกๆคนนะครับอยากจะได้สีไหนก็ต่อเอาตามนั้นนะครับก็คืออย่าต่อผิดนะสีดำคือสีลบนะครับใครที่ชมคลิปอยู่ก็ทำตามกันไปนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังได้นะครับทุกคนผมก็มาแนะนำได้แค่นี้นะครับก็เพื่อนๆก็อย่าลืมจับก่อนที่จะประกอบปิดโคมนะอย่าลืมจับ test ไฟนะครับหมุนหมุนให้มันดีก่อนนะครับแล้วก็ดูเส้น cut off ก่อนว่ามันตรงกันหรือเปล่านะเดี๋ยวเส้นนี้เอียงเส้นนี้ไม่เอียงเดี๋ยวมาถอดลำบากกันอีกนะครับทุกคนเช็คให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะประกอบปิดโคมใบหน้านะครับอันนี้ผมย้ำเลยนะครับขั้นตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นกันได้บ่อยนะครับเห็นไหมครับทุกคนอันนี้ก็คือสภาพกาวของเรานะครับผมลืมให้ดูตั้งแต่ที่แรกนะสภาพกาวของเรามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เราไม่ต้องเติมนะครับ เราสามารถใส่กลับคืนได้เลย เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ตัวโคม อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่เลนนะครับ ใส่ท่าเดิมเหมือนเดิมมันก็จะสนิทกันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ากาวเนี่ยมีคุณสมบัติที่เหนียวมากๆครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็จะไปตั้งไฟหน้านะฮะ แล้วก็อีกทีนึงก็ประกอบปิดโคม เดี๋ยวเราจะไปประกอบที่รถกันอีกทีนึงนะครับ ไปชมกันเลย ก็พอมาถึงในขั้นตอนที่ผมจะประกอบนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์กันน้ำนะครับ ที่ทุกคนต้องเจอนะครับ อุปกรณ์กันน้ำที่เราจะมีนะครับ ของเดิมๆก็จะสามารถใช้ได้แต่ว่าไม่สามารถคุมได้นะ เพราะว่ามันจะต้องมีชุดซิงค์กันความร้อนเนี่ยประกบอีกทีนึงอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่สามารถใส่ของเดิมได้ หรือจะใส่ได้ก็ต้องดัดแปลง DIY เอานะครับ ของเดิมก็จะครอบไว้อย่างนี้นะครับทุกคน แต่สำหรับในคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำนะครับ ผมจะใช้เป็นแผ่นยางนะครับ นี่เลยครับทุกคน ก็แผ่นยางธรรมดาแล้วก็ตัดออกมาให้เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้รอบนอกนะตัดได้โดยใช้กรรไกรตัดนะครับ ก็อันนี้พอเข้าใจได้ แต่รอบในเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีตุ๊ตู่นะครับ ก็สามารถใช้ตุ๊ตู่เจาะได้นะครับ นี่เลย แต่ว่าตุ๊ตู่ที่ผมมีมันเล็กเกินไปนะ มันเล็กกว่าครับ เห็นไหมมันจะเล็กกว่า ผมก็ใช้เป็นตุ๊ตู่ DIY นี่ครับทุกคน นี่เลยตุ๊ตู่ DIY นี่ก็สร้างมาสำหรับเจาะ เพราะว่ามันจะพอดีกับตัว นี่เลย ตัวแกนของเขานะครับ แกนของหลอดโปรเจคเตอร์นะครับ ก็เพื่อที่จะให้มันมีความคับนะครับ ในความหนาก็อยู่ประมาณสัก3 มิลนะครับ นี่เลยทุกคน เห็นไหม หนามากนะครับ แล้วก็เพื่อกันน้ำด้วยไปในตัวนะฮะสิ่งสำคัญเลยนะครับ เวลาเราตัดมาอย่าให้มันเล็กเกินไปนะ ให้มันใหญ่กว่าชิ้นงานหน่อยนะครับ เวลาใส่ได้ครับนะกันน้ำได้ 100% นะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวตอนนี้ขั้นตอนนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับ ไปติดตั้งก่อน ส่วนเรื่องตุ๊ตู่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำอย่างไร เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างตุ๊ตู่นะครับ เพื่อใช้งานในประเภทเอาไว้ตัดยางเจาะยางทั่วๆไปนะครับ และอีกหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ยังไม่ได้แจ้งให้กับทุกๆคนได้ทราบเลยนะครับ ก็คือปัญหาที่ผมเจออยู่ตอนนี้ก็คือเจ้าชุดโปรเจคเตอร์ชุดนี้มันไม่สามารถที่จะปรับมีไฟสูงไฟต่ำได้นะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะหลอดซีนอนจะมีเส้น cut off นะครับ เป็นตัวแม่เหล็กพลิกไปพลิกมาอันนั้นคือเป็นตัวปรับไฟสูงไฟต่ำก็คือมี step เดียวนะครับไฟ step เดียวคือมีแต่ไฟต่ำต่ำอย่างเดียวหรือสูงอย่างเดียวครับที่เราจะต้องต่อนะครับ แต่สำหรับในตัวนี้เราจะแก้ปัญหายังไงดีก็คือผมจะใช้เป็นไฟหรี่นะครับ ก็คือไฟวงแหวนเนี่ยเข้าไฟต่ำไปเลยนะครับ แล้วก็หลอดไฟหลักเข้ากับไฟสูงแค่นั้นเองนะครับ ใช้2 step พอเข้าใจตรงกันนะครับ โอเค ขออนุญาตไปติดตั้งก่อน โอเค ไปกันเลย นะก็จัดโคมนะครับ วิธีการสังเกตยังไง จะส่องไฟไปกับหากำแพงก็ได้นวลตรงแล้วก็หมุนแผ่นซิงค์เข้าไปครับแน่นๆก็ล็อกแล้วครับแค่นี้เองง่ายครับทุกคนลองหาซื้อมาใช้เล่นกันดูนะครับ บ้านใครรถใครไฟหน้าไม่สว่างนะครับ อยากจะลองทำด้วยตัวเองดูนะครับ ก็เชิญทดลองได้เลยนะครับ เพราะว่ารถสมัยนี้มันเป็นหลอด LED กันหมดแล้วนะ เป็นโคม LED กันหมดแล้ว มันก็จะสว่างนะครับ แต่รถรุ่นเก่าๆแบบนี้นะฮะค่อนข้างที่จะไม่สว่างเลยนะ อีกข้อมูลหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เอ่ยไปนะครับ ก็คือปัญหาที่เราจะเจอเนี่ยกับเจ้าชุดไฟพวก LED พวกนี้เลยนะครับ หลังที่ประกอบติดตั้งกับรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเจอกับปัญหาโคมไฟมันกระพริบ เพราะอะไร เพราะว่าเราไปต่อเข้ากับรถ รถมันจะใช้ไฟเครื่องนะครับในการปั่นกระแสไฟมาเลี้ยงไฟหน้ากับไฟระบบไฟในรถนะครับ วิธีการจะแก้ให้มันหายก็คือต่อตรงเข้ากับขั้วแบตนะครับแล้วปิดสวิตช์แยกแค่นั้นเองครับทุกคน ถ้าออกมาจากแบตตรงๆเลยก็คือมันจะไม่กระพริบนะครับโอเคแค่นั้นนะ อย่างที่บอกนะครับเจ้าไดชนิดนี้ข้อดีของมันก็คือมันสามารถจี้ได้ตรงจุดเลยฮะเห็นไหมมันจะลงตรงจุดตรงช่องพอดีมันโฟกัสงานได้ง่ายกว่าไดร้อนทั่วไปแต่ถามว่าไดร้อนทั่วไปใช้งานแทนกันได้ไหมได้ครับผมเนี่ยแค่เป่าแค่นี้มันก็ละลายแล้วโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตประกอบเลยแล้วกันนะครับนี่วิธีการประกอบก็เหมือนเดิมนะครับเราจะใส่ฝั่งที่ใส่ยากก่อนก็คือฝั่งนี้ด้านบนแต่ละโคมไม่เหมือนกันนะครับลองเล็งดูก่อนนะครับแล้วก็กดไปเฉยๆครับทุกคน กดไปเลยนะ กดไปปุ๊บมันก็จะเข้าไปเลยครับทุกคน เข้าไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักกาวก็จะแห้งข้างนี้ก็ดึงไม่ออกแล้วครับทุกคนอย่างที่บอกนะครับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เหมือนกันนะครับใช้เหมือนกันเลยโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะเหลือขั้นตอนเดียวก็คือต่อไฟเข้ากับชุดปลั๊กนะครับผมจะใช้เป็นชุดปลั๊กเดิมของรถนะครับก็เดี๋ยวนี้เป็นสายเดิมนะแท้ๆของเดิมติดรถนะครับก็เดี๋ยวตัดปุ๊บแล้วก็ทำการเชื่อมบัตรกีเข้ากับชุดสายไฟนี้โอเคนะประมาณนั้นไปไปชมครับ ไฟต่ำครับ นี่ไฟต่ำจะเป็นวงแหวนนะครับทุกคน ส่วนไฟสูงก็นี่เลยโอ้โหทุกคนโคตรจ้านะสว่างมากโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในซอยมืดๆครับมันก็เกือบมืดนะแต่ในกล้องมันดูเหมือนจะสว่างนะครับจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะมืดนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาลองทดสอบกันดูว่าแสงไฟจะพุ่งขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมจะขออนุญาตก่อนนะอันนี้แบบยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับไฟก็จะออกมาไม่เต็มที่นะอันนี้คือไฟหรี่นะไฟหรี่ก็เป็นอย่างนี้ครับสีแดงๆนะครับก็คือวงแหวนของเรานะครับแล้วก็อันนี้ก็คือไฟสูงปกตินะเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องว่ามันจะมีความสว่างมากกว่าเดิมหรือเปล่านะไปครับผม3 2 1โอ้โหทุกคนดูดิ นะ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับที่เราต่อไว้สำหรับวงแหวนเฉยๆนะ แล้วก็ถัดมาผมจะเปิดเป็นไฟสูงนะไฟสูงนะครับ ไฟสูงก็คือ step ไฟทั่วไปนะมันไม่มีไฟสูงไฟต่ำนะครับก็เป็นหลอด main นะครับต่อเข้ากับสวิตช์ไฟสูง แต่ว่าสวิตช์ผมมันไม่ค่อยดีถ้าเกิดว่าเราเปิดเป็นไฟ main แล้วเนี่ยตัววงแหวนจะไม่ติดนะฮะวงแหวนกับตัวลูกแก้วสีแดงจะไม่ติดนะครับก็จะติดแต่ไฟ main อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเข้าด่านนะครับก็จะปลอดภัยครับทุกคนนี่เลยหากว่าเราดับเครื่องปุ๊บอันนี้กระแสไฟน่าจะอ่อนลงนะฮะโอเคทุกคนดูนะครับอันนี้เป็นไฟต่ำนะครับไฟต่ำก็จะประมาณนี้เป็นไฟหลอดวงแหวนเฉยๆกับลูกแก้วสีแดงนะครับทุกคนดูลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละครับโอเคแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเป็นเครื่องการตัดสินใจนะครับแต่สำหรับในคลิปนี้ถ้าหากว่ามันดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ